Bye.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยวันนี้ก็อยู่ <coughs> ฟูย
Best coat,
ซีวีเช่นเคยกับเกม
tailor made.
Red Dead Redemption ภาค 2
Back awful soon.
โอเคนะทุกคนก็ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าเรานี่ก็
Thank you.
ช่วงนี้ผมใกล้ปิดเทอมแล้วก็งานที่โรงเรียนอาจจะเยอะนิดนึงโอเค วันนี้ผมจะมารีวิว mod WhyEm's DLC ใน Red Dead Redemption ซึ่งถ้าของที่มันจะขายจริงๆจะเป็นตรงนี้นะครับผม
Okay, maybe see you again.
<coughs> พานตรงพานล่าสัตว์ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เล่นถึง chapter 3 นะครับ แล้วก็ค่อยขี่ม้ามาเลย ถ้าเกิดไป chapter 2 มันจะขี่ม้าไกลหน่อยนะครับ มันจะอยู่ข้างๆเมืองโรสตรงนี้เลยนะ แล้วก็ขี่ม้ามา ตรงเซนต์เดนิส หรือว่ามันจะมีตรงแถวแถวนี้นะ จะมีพานล่าสัตว์อยู่ ก็คุยแล้ว
All made to measure.
เรามาซื้อของมา ก็จะมีหลายอย่างมากที่เราไปที่เครื่องแต่งกายนะทุกคน จะมีหลายอย่างที่ขายแบบอันนี้เวสเอาเรามาดูเวสก่อน เวสก็มีหลายอันนะฮะ
Quality hide makes the hardiest clothes around. Don't doubt it.
เวสคือมีหลายแบบมาก เชิ้ตอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เกมค้างนี่นะครับ เชิ้ตเสื้อเชิ้ตบักแล้วนะเออโอเค
You seem the ambitious type.
คอเสื้อนะ ซึ่งของที่มันเพิ่มมาใหม่จริงๆอ่ะ ที่มันไม่มีในเกมเลยนะครับ ก็จะมีเป็นcover นะครับ covers แล้วก็
至少我仲睇到嘢。
undergarment นะครับ เรามาดู cover กันอันนี้จะมีในออนไลน์นะครับเนี่ยพวกชุดพวกผ้าคลุมนะจะมีในออนไลน์นะ
Oh, the things I'd do if I had your youth.
ซึ่งมัน ไม่มีในเกมหลัก นั่นเองนะครับ cover
These days I'm fishing more and tracking less.
undergarments
My old man was right. Sneaks up on you.
ก็ประมาณนี้ นะครับผมความจริงมันยังมีอย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามาอีกนะ คือมันตัวเนี้ยมันเพิ่มอะไรหลายอย่างเยอะมาก
I've run this stall all the way from here to the border. The northern border, that is, and I've never been out of work.
ซึ่งตรงนี้มันก็จะแพงนิดนึงนะ
How's everything
ซึ่งบางของบางชิ้นมันก็จะแพง มากๆ
Nothing quite like wearing your best day's work.
นี่ครับ ของบางชิ้นมันก็จะแพง มีออฟฟิศด้วยนะครับ
Someone told me those bags of potatoes at the market are half filled.
ก็จะว่าประมาณนี้นะครับสำหรับมอดตัวนี้นะครับ ความจริงมันจะมีอยู่นะครับ ก็คือในร้านตัดเสื้อนะครับ ตรงนี้ ตรงร้านตัดเสื้อตรงนี้เลย นี่ ซึ่งแต่ว่าร้านตัดเสื้อเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ถ้าเกิดอยากซื้อเสื้อจริงๆเนี่ย อยากซื้อของจริงๆเนี่ย ก็มาที่พานล่าสัตว์นะครับ แล้วมันจะมี <coughs> แล้ว <coughs> เดี๋ยว แล้วมันจะมีสามารถ มันจะมีของที่สามารถแต่งปืนได้อีกนะครับ ทรงผมก็มีนะครับ ตรงร้านตัดผมนะ ซึ่งว่าตอนนี้มันเพิ่มอะไรเข้ามาเยอะมาก เราจะไปที่ช่างปืนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปดิ ไปที่ร้านปืนนะครับ ก็มีของแต่งอยู่นะ
Are you a new customer? Well, welcome. Come in. Take a look at our catalog.
เรามาที่ปรับแต่งนะครับ
Let me know if you want to get a feel for any of them.
เราไลคัตเตอร์กัน
Looks like you've been taking good care of that gun. We also offer an engraving service in case you are interested.
อันนี้ ใช่ไหมทุก คน YM นะ มันมีลายด้วยครับ ซึ่งสวยมาก อันนี้คืออะไร ส่วนประกอบนะครับ ตัว ปืนเนี่ยเลย
I've got some better stocks that would fit that gun.
ลำกล้อง
Can add to stability.
อันนี้น่าจะเป็นตัวเกมนะครับ ซึ่งน่าจะไม่เกี่ยว กระสุนอาวุธ
And will you be needing any ammunition?
ก็ประมาณนี้ มันจะไม่ได้มี
I can see you look after your firearm.
วัสดุ
I can do some nice ornate engraving on there if you like. Good price.
ส่วนทุกคนก็ไปหาเล่นกันเองนะครับ ใครอยากเห็นผมสอนลงก็กดไลค์คลิปนี้นะครับถึง 5 ไลค์มาสอนลงแน่นอนนะ
Do you have enough ammunition for that thing?
กดไลค์คลิปนี้ถึง 3 ไลค์ก็ได้ ไม่ต้องถึง 5 ไลค์หรอก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปร้านตัดเสื้อ แต่ว่าร้านตัดเสื้อมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
We'll be here when you need something.
ถ้าเกิดจะซื้อเสื้อจริงๆนะให้ไปซื้อที่พานล่าสัตว์ มันจะมีของซื้อเยอะ ทรงผมนะครับ ทรงผมมันก็จะมีให้เลือกเท่ที่มันแบบเท่ๆนะครับ เป็นของตัวเกมหลักนะครับ แต่ว่าเราจะดูว่าของ YM DLC กันว่า mod ตัวนี้ จะทำได้ถึงหรือเปล่า
Hi there, come on in.
มาครับ
Only a trim or something fancy like?
หมวดเขาไม่ต้อง โอเค เนี่ย YM Hair Dos นะครับ มีแบบ ใน ปี 1899 นะครับ เป็นทรงผมอย่างนี้นะ สามารถปรับความยาวได้นะครับ ก็จะมีทรงผมหลายทรงมาก ที่เลือกตรงนี้นะครับ เราไปที่สไตล์นะครับ
Okay, then, let's get you in the chair.
ก็ประมาณนี้แล้วกัน ตัดเล็มๆนะครับ เอา
I say you look ready for a portrait now.
ตัดแค่นี้แล้วกันนะ ก็โอเคนะครับ
Please, tell your friends about us.
สำหรับ mod YM DLC ตัวนี้ก็
Thank you very much.
ถือว่าแนะนำนะครับ คือมันมีเสื้อขายแบบ มันมีเสื้อโค้ทมีอะไรอีกนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ให้ทุกคนดูนะครับ
Come on, girl.
ก็ทุกคนก็ไปหาดูกันเองได้เลยนะครับ สามารถไปหา มาลงเองได้เลยนะครับ
Yeah, what?
ก็โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม